กุศลนำกันเด้อ อย่าลืมเด้อเวลาเปิดโรงทานก็อย่าลืมกรรมการเด้อนี่เด้อ
เปิดภาพมาก็อยู่งานเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน
อนุกรรมการเป็นยังหาใจเราไม่ได้ออกโรงทาน
พอกันอยู่งานบุญบ้านศรีสว่าง บุญผ้าป่าสามัคคีบ้านน้องหลีดเด้อพี่น้องเอ้ย หาน้องเนยก็บ่เห็นเด้อนี่น้องเนยกับน้องนัทซ่ามาก่อน
ติดตามมาด้วยพ่อเฒ่า พ่อเฒ่ายังพ่อเฒ่ารุ่นเนาะ บ้านหัวม่วงก็มีปัจจัยอยู่50,000 กีบแม่นบอก ฮะ พ่อเฒ่า
ในงานกับมีหันค้าหันขายหันเสื้อผ้า ปลาลูกโป่งกับมีอะไรปลาลูก ลองอันเด้เนยได้สนุด
แม่อยู่เฮือนครูเพื่อนครูพรนำมาซื้อโบให้ครูพร
โอ้ยผูกงามๆ
ครูพรบอกว่าให้ชุมเจ้าไปหา ครูพรใส่
นั่นงามไปแท้ น้องเนยกับพ่ออัน ยังอยู่เฮือนคู่อยู่ยังบ่ทันมาน้องเนยนะ เสื้อผ้าเขาเจ้าก็เริ่มลงแล้ว
ได้ สาม
ใกล้อยู่
ไอ้บ้า
พอป้าเอื้อยก็แม่ยายสอน อุ้ยตกใจเบิด ไอ้บ่ป้าเอื้อย
ใครกลัวมึงสาดใจ
อีกชุดหนึ่ง
เออตัวไหนโต๊ะก็ได้เนาะ
มีปลาลูกโป่ง
ปนุก
ป้าเอื้อยเอาปลาลูกโป่งเลยนะป้าเอื้อย
เข้าเลยฮะ
เอาเลย เอานี่ไปกินนี่
เอาเบิ้ลโหลดก็ได้
เบิ่งป้าเอื้อยยิงปืน เอาน้ำอารมณ์
เอาแถวกลางมันเบาๆเลยชุบกองน้อยชุบกองใหญ่
นะป้าเอื้อยขวดแดงๆนะ
เออ
เขายิงเลย
แถวที่สองเลยแถวที่สองน่ะ
จะแพงไง
บ่แถวที่สองน่ะ เออ เออ
โอ้ยไปถือกันนะผู้
มันหนักเนาะ เพราะมันเละด้วยน้ำมันมันเละ
ตั้งออกไปมันแทงออกไปมันธรรมดาลูกกระสุน
แทงเข้าไปอาการ
ลูกกระสุนเลยยังแทงว่ามันชัดๆด้วย
<laughs> เมื่อแล้วมากับพ่อ
นี่ลูกได้ไหมตัวนี้นะ
เขาเรียกกลางเลย
ตัวเทิงน่ะมันหนัก
มันนักโคตรบ่เอา
เมื่อเลยได้ของเล่นหรือเมื่อน้ำปูแล้ว
แม่ได้แล้ว
มันดอนเห็นบอกคันถือมันดอน
ได้อยู่ปะเอื้อยบังได้นี่
เอาตัวมันหนัก
ยังจีบเขาได้สิหมา นี่ได้ปะเอื้อย
ได้บ่ยิงอันน่ะ
ได้
ใครได้น่ะ ไปยิงแม่นแท้
ปะเอื้อย
ไปยิงได้แท้ ให้ยิง
คนสวยแล้วเฮ้ย
40 บาท
สมัยอะไรปะเอื้อยเอ้ยบ่รูปดอก
ยิงแม่นเนาะยิงแม่นยิงใส่ยังอันนี้ใส่กล่องมันนี่
ใช่
บ่ได้ใส่ขวดมันนั่นได้นั่นน่ะ ยิงถือกันน่ะแล้วก็มันตกลงมาแล้วก็ได้
นี่เรา มาจะไม่ถึง
เสื้อผ้าก็เริ่มมาลงแล้ว
ตั้งแต่จะไม่เสียเลยยังว่าคุณจกได้ก็ได้เนาะ
เรียกตัวมันก็ค้อนอีก
ได้แล้วจกนะบ่ได้เฮ็ดให้ลูกค้าผิดหวังเสียใจ
เด้มีเบอร์อะไรเบอร์
ปีใหม่น่ะคืนกำไรให้ลูกค้านี่หั่น
ขึ้นกำไรบ่ลองมาเยอะ
บ่มีมาจกต้มนี่
จะได้หน่วยได้ก็เอา
โดย
แล้วแต่เอา
เอาแล้วเมื่อกี้นี่ฮะมาสิเปิดให้
จะหากนมาบ่
ฮึบฮึบ
จะมาแต่เฮิงแหละ
กระชุ่มนี่แล้วนี่
เออฮะ
เออ
นาตาเวน
ในตะเวน
เอาไม่ใหญ่ใครกว่าเจ้าได้กระตุ้นละมะ กระตุ้นมันกินบ่ได้เลยนี่
แม่นบ่หักได้เบิดได้ล่ะ
มีบ่มีอันเป่า
บ่มีอันเป่าจักอัน
ได้หน่อย
ได้เบิดเออได้แต่เครื่องใหญ่เครื่องน้อย
มาเมซ้อนจกเบิ่ง
เอออยู่ไปไกลๆรถมือน่ะโอ้ เออมันโดน
50 พันเลย50 บาทเลย ได้สาม
ใกล้สิพอนแล้วบ่จักนี่ เสื้อผ้าก็หลายโหมดหลายแบบ
นิมนต์สัน ภัตตาหาร
พอซื้อ
ฉะนั้นแล้วก็ขอนิมนต์เด้อ กราบอาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกอาทุกองค์เด้อ ขึ้นไปเทิงศาลา นิมนต์สันภัตตาเพล
มาเพื่อนปู่พี่น้องเอ้ย ปู่น้อย มากินข้าวปุ้น
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวปุ้นนำกัน
สนาเทนมาอยู่เนาะ
อืม
ใส่ลาพาลวดบ้านนะสิเจ้าว่า
<laughs> เราจักเด้ เจ้าบ่กล้าอยากมาบ่ได้
จองสามลังบุตรต่อต่อกันไปเนี่ย
อืม
เนี่ยยับเลยให้ร้านนั่งน้ำเนี่ยไม่ยัง
เขา
ลัง
ทำไมนะทำไมติดดำ
มาในไม่โหน
ขอบใจ
แม่บ่อยู่เขาเจ้าอันเอาลงไปเห็ดเวียกเบิดเลย
อืม
มันเป็นยังไง
กิน ตามมันสิไหลออก
ข้าวปุ้นมาทำไม บ่แม่นข้าวปุ้นอารมณ์ใส
เจ้าเดิมมันกินบ่หลาย
มีสองจาน
กินกิน
มาเอา
สุดนะไม่ยังสุดในกระปุก กินได้ไหมกระปุก
กินแต่เจ้า
กินกิน
เห็นจีวร มาไป
มาเลยเจ้าน่ะ
ไปมัดเสาเฮือน
ไปกินอยู่บ้านน้องนก
เออ
อืม
กิน
เขาหาไปบ่
ครับ
ไอ้ใช้เอื้อน้ำยังไม่อ่ะ
ตีนน้ำข้าวปุ้น
โอ้ยไพ่ก่อนได้ท่านตีดเด้อค่ะ
สองตีนเด้อค่ะ ไปกินคาเฟ่
นั่งที่เขา
บริยานคาเคเด้อ
ที่เขามีบ่
น้องเดือนเนี่ยเจ้าไปทางใดหาเขาเด็กหน่อยก็บ่เห็น
ตีนนี่บ่เอาดอกตีน
ยับมาไม่นั่งยับมาเจดำให้เจดำมา
เมียก็ยับขึ้นมา
เนี่ยปานใดกับตีน
กินอีนางทานกิน
กิน
อายงมาให้อาดูอาน่ะ
เอาเขาบ่ เอาบ่เขา
อาจารย์ไปเขา
กินบ่กระปุ้นนี่
กินข้าวชิพอแล้วบัดนี้
ยังว่าบ่ายโมง
ยังเขาบ่ป้อนง่ายดอก
คือว่าบ่ายโมงบ่ให้ได้
เนี่ยเขาจับประกัน
บ่ในสิบ่ทันเสียรอยกินเลย
กิน
อ๋อ เขามากินเขาเนี่ยติบเขามา
กินเลยได้ไหมยัง กินแล้วก็ลงมา
เออ เอา
ไปกินของลงทานอยู่
ข้างอยู่วัดมีเฟอร์มีหยัง
ปุ่นไปก่อน
เอาไหม
กินอีกนั่งเขานะ
กินกิน
เขาก็ยังมันห่อ
น้ำอันนี้ก็ยังเนาะน้ำกระปุกนี่
ก็จะอุ่นใหม่
เราอยู่ในไผ่อยู่เนาะ
เอื้อยมันซ้อนแซ่บบ่
แต่บัฒนากินแน่เลย
ถึงต้องถ้วยบ่
บัฒนากินอันนี้อะไร
มันบอกเขารุ่นมันเนาะ เอาถ้วยบ่
แมงดา
พ่อแม่
เอามากินทำไมหนู
กินอยู่สิกินน้ำลัง
กินไม่กับตุ้มก็ได้ น้องแซ่บมีแต่แซ่บ
กินไหมซ้อนกิน
ใช้น้ำหน่อยบ่เป็นกินข้าวปุ้น
เราแสดงกินเป็นนี่
<laughs>
โดนใหญ่
เลี้ยงครัวเราเลยพัฒนานะ แม่
แจ่วเพียคักเลยค่ะ
ว่าอีแม่น่ะไปเป็นโคซุกกันยังว่าเดียวนี่นะ
มาแล้วแม่ร้อย
มีถ้วยอยู่ถ้วยให้แน่บ่ถนัด <laughs> อะไร อย่ามันเหี่ย
ยำซีเนาะ
เอามันขลุ่นบ่ได้เนาะ
มันกระโถกันเหงื่อแสนี่
เนาะฮะก็ว่าได้จังนั้นแล้วเอามา
มันเปล่าแหละ
ตลาดน้อยตลาดน้อยย่ามบุญบ่ได้ขายดอก ต้องเขาเพื่อนคนที่บ่ อันบ่แม่นงานบุญเขา แมงวันเขียวหั่นนะมันยังซ้อน
เนาะได้จ้ะ ไม่ได้คลิปข่าวซื้อได้แล้ว
ได้แล้ว
ให้กินลูกกินพากันกินข้าวนะ
ไม่ถึงท่านพ่อ
ฉันก็พอดบ่เป็นปอกหนายเขาเนี่ยเด้อ
<laughs> แนมหนาก็ได้เขาก็ได้
อย่าแนมหากัน
เรียกว่าเอื้อยเรา มาให้เอาไหมเอาถ้วยใหญ่ๆจะเอาถ้วยนี้แหละค่ะ
ก็บอกเขาว่าพอดจังซี่จังซี่
เจ้าสีซ่อมไปพ่อนใช้ก่อนฉันจะซ่อมนะ บางเกี่ยว เป็นพ่อนบ้านได้เป็นซ่อม
จิบ
บุญเดือนสามเนาะ
เองว่าให้โตสื่อชินมีนะเนาะมายิบมา
เดี๋ยวมาสูงขึ้นสูงขึ้น เสียคนนี้ประต่ำลงต่ำลง
ต้องเย็บต่อโลกก็ซื่อๆเขาไปเอา เดี๋ยวด้านมันจะเช่าเอา เย็บทางบ้าน แค่ไหน
ไม่ได้ให้อาป่องหน้าตาทาง
อีพ่อกับอีแม่ก็ขี่ซาเล้งมาจากภาษา
ลงวัดเพิ่นบอก
ลงวัดบ่ไปไสอะ เอาขี่ซาเล้งมาสินะ
เราอยากเวียกบ่ต้องให้เรามาด้วย เดี๋ยวเขากินข้าวปุ้นแม่ก็
เออ แกเรากับป้ายหน้าเลย อีลูกชอบบ้านเนี่ย ตกเลยนะ
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คน